กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ ตามที่เรียนให้ได้รับทราบนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทัน และหาวิธีการป้องกันโรคมะเร็งตับด้วยตนเองค่ะ สืบเนื่องจากมะเร็งตับนี้เนี่ยถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งทั้งหมด และพบบ่อยเป็นอันดับหนึ่งในเพศชายพบบ่อยมากเป็นอันดับสามในเพศหญิงนะคะ วิธีการในการป้องกันที่เราทำได้มีอะไรบ้าง ไปฟังคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
แนวโน้มมะเร็งตับใน ทวีปเอเชียนะคะรวมถึงบ้านเราเนี่ยแนวโน้มจริงๆแล้ว มันยังคงเพิ่มขึ้นอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมีมีหลายปัจจัยที่เราสามารถลดการเกิดมะเร็งตับได้ค่ะ ความเสี่ยงของมะเร็งตับเนี่ยจะมีจากตัว ตับแข็งเป็นหลักค่ะ ทีนี้สาเหตุของตับแข็งเนี่ยจะมาได้จากหลายสาเหตุก็แบ่งเป็นสาเหตุใหญ่ๆนะคะก็คือโรคกลุ่มไวรัสตับอักเสบเรื้อรังชนิด บี และ ซี นะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ดื่มสุราเรื้อรังจนกระทั่งตับแข็ง กลุ่มสุดท้ายที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่เป็นไขมันคั่งตับ ที่มาจาก ความอ้วนหรือว่าภาวะเบาหวานนะคะ การที่มีรอบเอวสูง ค่ะก็จะเป็นภาวะไขมันคั่งตับค่ะ ก็เริ่มจากการคัดกรองเลยค่ะเราคัดกรองคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับก็คือคนไข้รายใดที่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดตับแข็งนั่นแหละค่ะความเสี่ยงตับแข็งเนี่ยเราก็ได้คัดกรองจากตัวคลินิกโรคตับของเรานะคะซึ่งเรามีคนไข้โรคตับอักเสบเรื้อรังจากไวรัส บี ไวรัส ซี แอลกอฮอล์ก็คือสุรานะคะแล้วก็เรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมาคัดกรองเข้าเครื่องคัดกรอง พังผืดในเนื้อตับหากคนไข้รายใดมีพังผืดในเนื้อตับมากถึงระดับตับแข็งเนี่ยอันนั้นก็จะอยู่ในข่ายการเฝ้าระวังซึ่งการเฝ้าระวังของเราก็คือการตรวจเลือดหาสารบ่งชี้มะเร็งตับร่วมกับการตรวจอัลตราซาวด์นะคะก็คือการตรวจคลื่นความถี่สูงนะคะทุกสามเดือนถึงหกเดือนค่ะเพื่อที่จะเป็นตัวคัดกรองมะเร็งตับระยะเริ่มแรกได้ค่ะ การรักษามะเร็งตับเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าไปมากนะคะต้องบอกอย่างนี้ถ้าเรายิ่งรู้เร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งรักษาให้หายได้ โอกาสมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นการรู้เร็วนะคะการคัดกรอง คนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญแนวทางการรักษาเนี่ยมีหลายวิธีเลยค่ะถ้าหากมาในระยะแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำการผ่าตัดได้เราอาจจะทำการ จี้นะคะตัวเนื้องอกได้ค่ะรวมถึงถ้าเป็นในระยะกลางนะคะก็อาจจะมีวิธีการรักษาแบบที่เป็นเคโมบำบัดเข้าทางเส้นเลือดได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวนี้การรักษามะเร็งตับเนี่ยก้าวหน้าไปมาก คนไข้ที่เกิดมะเร็งตับระยะค่อนข้างท้ายสักนิดนึงเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสได้ได้ มีชีวิตที่อยู่ได้ยืนยาวนานกว่าสมัยก่อนมากค่ะโดยการให้การรักษาชนิดที่เป็น เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ คนที่มีความเสี่ยงนะคะเราไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าถ้าหากเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ยเราติดตามนะคะการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะกับทางคุณหมอ อายุรศาสตร์ทางเดินอาหารและตับเนี่ยนะคะเขาคุณหมอจะมีการคัดกรองทุกสามเดือนหรือหกเดือนให้เราติดตามการรักษานะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณความผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นทางอัลตราซาวด์หรือว่าทางผลเลือดสารบ่งชี้มะเร็งตับเนี่ยเราจะมีการเฝ้าระวังแล้วก็ มีการดูแลติดตามนะคะอย่างถี่ขึ้นซึ่ง ก็อาจจะ ไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้ลงเอยมะเร็งตับอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเล็กน้อยที่เราต้องติดตามดูนะคะก็จะทำให้เรา ถ้าหากว่าเราเป็นจริงน่ะเราก็จะรู้นะคะในระยะเริ่มแรกได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งตับแล้วนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวนี้วิทยาการการรักษาเนี่ยก้าวหน้าไปมากนะคะการรักษามะเร็งตับเนี่ยในระยะแรกเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในระยะกลางหรือระยะท้ายเนี่ยก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จากการ การให้ตัว ยา นะคะที่เป็นภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะทำให้เรามีชีวิตหรือมีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาวได้ค่ะรวมถึงการรักษาปัจจัยเสี่ยงด้วยนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเรามี โรคไวรัสตับอักเสบ ซี หรือ บี เราก็รักษาตรงนั้นไปนะคะเราดื่มสุราเราหยุดดื่มสุราเรามีไขมันพอกตับเราก็ พยายาม ออกกำลังกายนะคะแล้วก็กำจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือภาวะอ้วนค่ะ
การรักษาโรคมะเร็งตับนั้นจำเป็นที่จะต้องรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่จะช่วยรักษาชีวิตของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสังเกตอาการของตนเองให้ดีด้วย ถ้าเกิดรู้สึกว่าน้ำหนักลดในขณะเดียวกันก็ท้องอืดและแน่นท้องเนี่ยต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจรับวินิจฉัย และรับการรักษาอย่างถูกต้อง รู้เท่าทันป้องกันตนเองจะได้ห่างไกลจากโรคมะเร็งตับค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ